สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนสร้างเกมด้วยโปรแกรม GDevelop ไปนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ มาที่ Create New Project นะครับ เลือกที่ Project Game นะครับ มาที่ Game Setting นะครับเพื่อปรับค่าต่างๆ ตั้งชื่อเกมเนี่ยผมจะใช้ชื่อว่า Project หนึ่ง Project เลยนะครับ แล้วก็ใช้ค่า default ต่างๆที่เรากำหนดมากด Apply ไปเลยครับ มาต่อที่ Scene ครับ Scene เรามาเครื่องหมายบวก แล้วก็กดตรงคลิกครับ จะได้มาสู่หน้านี้ครับ เราก็มา add a new object เข้ามา มันจะเพิ่มพื้นหลังฉากหลังกับเกมนะครับ ใช้ตัวย่อว่า บี จี หนึ่งแล้วกันครับ แล้วก็เข้ามาเลยครับฉากหลังที่เตรียมไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ถามว่าเราจะคัดลอกไฟล์ตัวนี้ไปไว้ไฟล์ที่เราจะเก็บเกมหรือไม่ เราจะคัดลอกหรือไม่คัดลอกก็ได้ครับ ผมไม่คัดลอกผมจะ cancel นะครับกด apply แล้วก็ดึง background เข้ามาใส่ มันภาพมันใหญ่ครับ แล้วก็กดซูมเอาออกนะครับ แล้วก็ปรับให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการเลยนะครับ แบบนี้ครับ ผมจะ add อ่า background ตัวที่สองมาเพื่อให้เป็นแพลตฟอร์มสำหรับตัวละครนะครับ ใช้ชื่อว่า บี จี สองนะครับ แล้วก็ add เลยครับ โอเค cancel นะครับ แล้วก็กด apply แล้วก็ดึงจัดใส่เลยนะครับ ปรับตามที่เราต้องการเลยนะครับ โอเคนะครับ เราจะมานะครับที่ตัวนี้ edit object ครับ เพิ่มปรับให้ทำให้เออให้เป็นแพลตฟอร์มนะครับ add add platform เข้ามาครับ ก็กด apply ไปเลยนะครับ จากนั้นผมก็จะเพิ่มตัวละครเข้ามา นี่ sprite นะครับตัวละครเป็น player ผมจะใช้ตัวย่อ P P หนึ่งนะครับ ตัวละครตัวนี้ แล้วก็จะ add ตัวละครเข้ามาตัวแรกครับตอนนี้เป็นตัวยืนนะครับ โอเค แล้วก็จะเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ให้เป็นแสดงการเคลื่อนไหวครับ นี่เราสามารถกด preview ดูได้ครับว่าตัวละครเรามันเคลื่อนไหว ช้าเร็วแค่ไหนครับ สามารถปรับ frame rate ได้ครับ ผมจะปรับประมาณที่สิบแปดนะครับ แต่ตัวละครตัวละแต่ละตัวให้เหมือนไม่เท่ากันนะครับ โอเคครับตอนนี้เราอย่าลืมกดคำว่า loop นะเพื่อให้ตัวละครมันทำงานวนซ้ำนะครับ ที่ loop แล้วก็กด apply เลยนะครับ ให้ตัวละครเราก็ดึงลงมาใส่เลย แล้วก็ปรับขนาดตามที่เราต้องการเลยนะครับ ตามความเหมาะสมของเราเลย ได้นะครับตัวละครเราก็กด edit object ให้มันนะครับ เพิ่ม behavior ให้ตัวละคร add behavior เข้ามาส่วนให้เพื่อเป็น platformer character นะครับกด apply ไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเรามาต่อกันที่หน้า event นะครับ เรามาทำให้ตัวละครเคลื่อนที่ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ก็มา add condition นะครับ มาที่ P นะครับก็ is on floor นะครับ เป็นตัวละครยืนแล้วก็ เยอะเหมือนเดิมครับ พี หนึ่งครับก็ moving ตัวละครเคลื่อนไหวได้ แล้วก็มา add action ในตัวละครครับ มาที่ พี หนึ่ง แล้วก็ change dimension นะครับตัวนี้ให้ค่า value หนึ่งนะครับ โอเคไปเลยครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ player ก็ is on floor โอเค พี หนึ่ง is moving แล้วตัวนี้ให้เป็น invert นะครับ แล้วกดโอเคไปนะครับ เพิ่ม action ในตัวละคร ที่ P selector กดที่ตัวนี้ให้เป็นศูนย์นะครับ โอเคครับ จากนั้นเราจะมาเพิ่มให้ตัวละครมันหันซ้ายหันขวาได้นะครับ มาที่ other นะครับ มาที่คีย์บอร์ดนะครับแล้วก็ key press ตัวนี้เป็น right นะครับ right แล้วกดโอเคเลยนะครับ add action ให้มันนะครับ พี หนึ่ง หาคำว่า flip นะครับ นะครับ flip โอเคตัวนี้ก็ให้มันหันทางขวาใช่ไหม เวลาเดินทางขวาจะให้มันหันทางขวาก็ มันโอเคแล้วก็กดโอเคไป โอเคเพิ่มตัวสองคือให้มันหันไปทางซ้ายได้ครับ มาที่ other นะครับมาที่ คีย์หนึ่ง key press ครับเหมือนเดิมแล้วตัวนี้เปลี่ยนเป็น left นะ ซ้าย ก็กดโอเคไปนะครับ จากนั้นตัวนี้ครับ เราก็มา add action ให้มัน นี่ครับกดทวนหาว่า flip นะครับ ตัวนี้เราจะให้มันหันมาทางซ้ายครับก็กด yes นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเรามาลองรีวิวดูเลยนะครับ เราก็จะเดินได้ครับเราก็จะหันซ้ายหันขวาได้ครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ